สวัสดีค่ะพี่น้อง วรินญาพาลุยค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเทรลเลอร์เด้อค่ะ มีแม็คโครแล้วก็ต้องมีรถแก่ รถลาก รถขนย้าย ก็เลยได้มาเบิ่งด่านขุนทดจ้า เบิ่งรถลาก ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิได้บ่ นี่มาเบิ่งอยู่อู่ นี่เพิ่นก็น่าสิเป็นอู่พวกเข้าไร่เข้าหยังอะจ้า มีเบิดสุรุ่นสุคันคือกัน รถแก่อ้อย ขนอ้อย ไปกันจ้า ว่าเฮาสิได้ ไปเบิ่งนำวรินญาว่าเฮาสิได้กลับบ้านบ่ เบิ่งเทรลเลอร์แก่รถแมคโครกัน ถึงแล้วจ้า อากาศดีมากๆ เลย อยู่ในไร่ในสวนจ้ะ ที่เก็บ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นสภาพแบบไหนจ้ะ รอเจ้าของเพิ่นมาเปิดให้ ไหนอะ อ๋อ คันข้างในโน้น เห็นบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย คันข้างใน ทางนี้เพิ่นน่ะเลี้ยงงัวจ้ะ พู้น งัวเพิ่น 20 กว่าโต พื้นที่โล่งๆ
หาคู่มือไม่เจอ
อากาศดี มันต้องมีสัญญาซื้อขายนะ
นี่ เดี๋ยวเรามาลองกันดิ
ทำมาแล้วก็จอดเลย ไม่ได้วิ่งเลยใช่ไหมคะ
ไม่ ผมยังรถยังไม่ได้เหยียบสักทีเลย ไม่ให้ไม่
รอเจ้าของมาเปิดให้ดูจ้ะ ไปดูกัน คันนู้นจ้ะ ข้างใน คันนู้น สตาร์ทติดไหม จอดไว้นาน จอดไว้นานจัด เอาเปิดไม่ได้
หม้อ ต้องดูหม้อก่อน แล้วดูหม้อมีไฟไหม
มันมีไฟไหมน่ะ
จอดไว้นาน นี่จ้ะ ข้างหลังเขาแบตเตอรี่
ไม่ กูยังรถจะมี
จะไปลองกันจ้า ลองขับดูจ้าพี่น้อง
ลูกน้อง
ลองขับดู จะติดไหม จอดไว้นานจัด
มันก็ทำท่าอยู่นะ
เออ จอดไว้นานจัด โอ้ ติดแล้วจ้า สภาพก็สวยๆ อยู่จ้ะ สภาพสวยเลยแหละ รถจอดนาน เขาไม่ได้ใช้ค่ะ เขาเลิกกิจการ อันนี้ละจ้า เสื้อใบแก่เจ้าเศรษฐีเงินล้านเรา อันนี้จะกลับหนองบัวลำภูละจ้ะ งามอยู่จ้ะ สภาพก็ใช้ได้อยู่ สมราคา มาหาเท่านี้ก่อน เพื่องานดีงานปัง เขาก็จังสิเปลี่ยนใหม่จ้ะ อันนี้เขาก็ไปใช้งานซะก่อนจ้า กลับมาเช็คระบบฟงระบบไฟ เช็คน้ำ เช็คแบต หม้อนงหม้อน้ำ มาเช็คพร้อมสิกลับหนองบัวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่ พร้อมจะกลับหนองบัวเราแล้ว รถจอดโดนจ้า จอดเป็นปี 2 ปี สภาพก็ยังใช้ได้อยู่เลย ไปขึ้นเจ้าโกเบจ้ะ เช็คแบต เช็คหม้อนงหม้อน้ำ เตรียมพร้อมสิเดินทาง ใหญ่เบลอเบลาจ้ะ จบที่ 32 จ้ะพี่น้อง เพิ่นฮ้อง 35 ต่อได้ 32 ข้างในไปเติมไปแต่งเอา สภาพก็ถือว่าใช้ได้จ้ะ ไอ้หลงก็เอิ้น มิตซูบิชิ เครื่อง 195 จ้ะ พร้อมเดินทาง เช็คระบบไฟ ไฟเลี้ยว แบตเตอรี่ หม้อน้ำจ้า เดี๋ยวเดินทาง วรินญาก็พาพี่น้องมาเบิ่งเทรลเลอร์เด้อจ้า มื้อนี้ เบิ่งเทรลเลอร์ไปใช้งาน ฝากพี่น้องเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรินญาพาลุย พาพี่น้องเบิ่งรถเบิ่งลาจ้า ได้แม็คโครก็ยังบ่แล้วเทรลเลอร์ หาเทรลเลอร์แก่อีกละจ้า เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า คลิปหน้าสิมาลงพี่น้องเบิ่งใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ